สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆวันที่ 6 มกราคม 2565 ค่ะ วันนี้ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นมีรถไถเข้ามาใหม่ค่ะลูกค้าเข้ามาใหม่ 2 คันค่ะ แม่ค้าก็เลยจะมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันก่อนเลย คันแรกเป็นรุ่น Yanmar EF 352T คันนี้เป็นรถปลายปี 51 ค่ะ ปลายปี 51 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะลูกค้าใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ผานพวน 22 คูณ 5 ใบค่ะ คันนี้สวยค่ะลูกค้ายางสวย ทั้ง 4 เส้นเลย ยางหลังอ่ะประมาณ 90% ค่ะ ยางหน้าประมาณ 70% ค่ะ คันนี้ใช้งานน้อยค่ะ ยันมาคันนี้ใช้งานแค่ 1,900 ชั่วโมง สวยค่ะเดิมๆเลยเบาะก็เดิมค่ะ หลังคาก็เดิมค่ะ หลังคามี แตกนิดหน่อยค่ะลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าปะผุให้ค่ะ ยันมา35 แรงคันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 195,000 บาทค่ะ 195,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ เล่มเอกสารครบเลย ใช้งานน้อยด้วยค่ะคันนี้ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ พร้อมลุยงานเลย รุ่นนี้เป็นเกียร์คาเทิลที่พวงมาลัยค่ะ 35 แรงม้าค่ะ ในราคา 195,000 บาทแม่ค้าพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้นะคะลูกค้า พร้อมเก็บงานเก็บสีให้บางจุดค่ะ เช็คจุดรั่วซึม เช็คน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกกองใหม่ เช็คน้ำมันไฮ เช็คระบบไฟแล้วก็จุดรั่วซึมค่ะ ลูกหมากลูกปืนค่ะ เช็คให้หมดค่ะลูกค้ารถออกจากร้านพร้อมใช้งานเลยค่ะ คันต่อมาค่ะ เป็นรุ่น L Kubota L2808 ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 51 ค่ะ สวยๆค่ะลูกค้า สวยๆเดิมๆเลย มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ เป็นผานพวน CS ค่ะ 22 คูณ 5 ใบค่ะ คันนี้ยางใหม่ 4 เส้นเลยค่ะลูกค้า คันนี้ได้ยางใหม่ 4 เส้นค่ะ 28 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 28 แรงม้า มี 4 wheel ด้วยนะคะลูกค้า 4x4 ค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 1,984 ชั่วโมงค่ะลูกค้า สวยเดิมค่ะ อันนี้เบาะเดิมของ 28 แรงม้าเลยค่ะ ได้หลังคาใหม่ค่ะ 28 แรงม้าคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้น เล่มเอกสารครบค่ะแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 179,000 บาทค่ะลูกค้า 179,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวยๆพร้อมใช้งานเลย แม่ค้าแถมท่อเลสให้ด้วยค่ะ ใส่ท่อเลสมา ยางใหม่4เส้นค่ะ ค่ะลูกค้าท่านใดกำลังมองหาคูโบต้าแล้วก็ยันมาคันไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะคันพอดีพอดีค่ะลูกค้า 35 แรงม้าแล้วก็ 28 แรงม้าค่ะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ มีรถเข้ามาใหม่ 2 คันเลย ใช้ในสวนในไร่ค่ะลูกค้าพอดีเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบทั้ง 2 คันเลยค่ะ 28 แรงม้าแล้วก็ 35 แรงม้าค่ะ ทางร้านเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะเปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์เลย พิกัดร้านค่ะอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหรือว่าลูกค้ามาไม่ถูกก็ add ไลน์แม่ค้าเลยค่ะเดี๋ยวแม่ค้าปรับพิกัดให้ค่ะลูกค้าอยู่ติด สี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะถัดลงมา100 เมตรร้านจะอยู่ติดปั๊มแก๊สค่ะ อยู่ติดถนนสี่เลนค่ะลูกค้าหาไม่ยากค่ะ ลูกค้าผ่านไปผ่านมาเส้น ระหว่างอำเภอ เส้นระหว่างสี่แยกไฟแดงบ้านทุ่มค่ะจะทางจะไปอำเภอพระยืนอำเภอมันจาค่ะร้านจะอยู่เส้นตรงนี้ค่ะ28 แรงม้าแล้วก็35 แรงม้าคันนี้สวยมากค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่ค่ะสามารถสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ค่ะทางร้านขายเงินสดเท่านั้นนะคะลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.เท่านั้นค่ะ ทางร้านไม่มีจัดไฟแนนซ์นอกนะคะ ลูกค้าท่านใดได้2คันนี้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถอยู่ไกลค่ะสามารถสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะลูกค้ามัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะแต่ว่าถ้าเกิน200 กิโลเมตรแรกไป ทางร้านขอมัดจำ 20,000 ขึ้นไปค่ะลูกค้า ตามระยะทางค่ะ ก็มีลูกค้าหลายท่านค่ะ ไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถก็โอนจองแม่ค้าค่ะ คัน 34 แรงม้าล่าสุดก็ลูกค้าอยู่จันทบุรีค่ะ โอนจองเมื่อเช้านี้ค่ะลูกค้า ก็รอเก็บงานแล้วก็จัดส่งลูกค้าค่ะ แล้ว 35 แรงม้า 28 แรงม้าคันนี้ยังอยู่นะคะ ลูกค้า เพิ่งเข้ามาถึงเมื่อเช้านี้ค่ะ ค่ะวันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถ Yanmar 35 แรงม้าค่ะลูกค้า Yanmar 35 แรงม้าแล้วก็Kubota L2808 28 แรงม้าเพียงเท่านี้ค่ะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ